สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้อยกลับมาแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ข้อยสิไปๆ มาๆ จักหน่อยเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ยังคิดฮอดข้อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยเฮ็ดกับข้าวห้าอย่างพี่น้อง แม่น ฟังบ่ผิด ข้อยเฮ็ดห้าอย่าง เบิ่งในอุปกรณ์ข้อย เดี๋ยวข้อยขอเก็บพื้นที่จักคราวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหลายเกินเนาะ มันบ่มีหม่อง ผู้ใดคิดฮอดข้อยก็เบิ่งข้อยแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้นะข้อยเฮ็ดจุกๆ ห้าเมนูเลยจ้า ข้อยสิตัดเป็น 3 EP เด้อพี่น้อง เพราะมันยาวเกิน แล้วก็ไผสงสัยว่าข้อยสิเฮ็ดเป็นหยังหลายแท้พี่น้อง ต้องเบิ่งตอนต่อไปเด้อ มีสามตอนจ้า เข้าสู่เมนูแรกของเฮาเนาะพี่น้อง ข้อยก็สิเฮ็ดนึ่งปลานิลจ้า ก็สิเอาตะไคร้มาสับๆ แล้วก็สิมาตำให้มันละเอียด อันนี้ข้อยมาพากย์อยู่อีกห้องหนึ่งพี่น้อง เสียงมันก็สิก้องๆ จักหน่อยเด้อ เพราะว่าข้างนอกมันฝนตก บัดตานี้นะ ก็เสียงแข่งกันกับข้อยพากย์
ข้อยซื้อปลานิลมาแต่แมคโครพี่น้อง โลละ 42 บาท ไปถูกๆ เบิ่งแหน่ ซื้อนำตลาดละโล 80 90
แต่ว่ามันก็โตน้อยส่ำราคามันละว่าพี่น้อง นี่ๆ เฮาก็สิมาเริ่มเอียบปลาเนาะพี่น้อง ข้อยก็สิใส่รสดี แล้วก็เกลือเด้ แล้วก็เอาตะไคร้อันที่เฮาตำนั่นเนาะมาใส่นำ บัดนี้เนื่องจากว่าข้อยกำลังลดหุ่นอยู่เนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยเติมน้ำลงไปเพื่อที่ข้อยสิไปเจือจางโซเดียม <laughs> บ่รู้ว่าซอยได้บ่เนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อความสบายใจของเจ้าของนี่แหละพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอียบปลาพักไว้ก่อนเด้พี่น้องเนาะ เอาตะไคร้ยัดเข้าท้องมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งดับคาวได้ดีเนาะ
อันนี้
ข้อยอยากกินผักอันนี้แฮงพี่น้อง เบิ่งเหี่ยวปานใดข้อยก็กุมซื้อมันมา เบิ่งแหน่ <laughs> ตะเล็ดโตนเนาะผักข้อยเนาะ เบิดตลาดมันก็มีเจ้าเดียวพี่น้อง มันก็บ่แม่นยามมันเนาะ โอ้ย แต่ว่าก็คิดอยาก ทั้งเหี่ยวทั้งแก่เด้พี่น้อง อันนี้ก็สิมาเล็มๆ เอาแต่ยอดมันเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เหลือกินน้อยเดียว บ่เป็นหยังพี่น้อง เอามันมาชุบชีวิตล้างน้ำจักหน่อยก่อน เพื่อมันสิซื่นขึ้นเนาะ ลงหม้อไปมันก็เหี่ยวคือเก่าล่ะวะ บัดนี้ก็สินึ่งปลาแล้วเด้พี่น้อง เนื่องจากว่าคอนโดอันนี้ข้อยมีอันเดียวเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ได้นึ่งผักใส่นำกัน ข้อยก็นึ่งแต่ปลามันก็เต็มละ ซึ่งใหม่ต้องเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ซึ่งใหม่ใกล้ฉันต้องมาละจ้า อันนี้เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ โอ้ย ยัดเยียดมันคัก ทีแรกเนาะพี่น้อง ข้อยว่าสิไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างนอก ให้หมู่เจ้าเบิ่งวิวงามๆ ว่าซั่น แต่ว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ลมมาเนี่ยลมหลายเด้ แต่ว่าลมมันอายฮ้อนแหม เนื่องจากว่ามื้อนี้ข้อยเฮ็ดหลายเมนูเนาะพี่น้อง ข้อยต้องใช้หลายเตาจักหน่อย ข้อยก็เลยมานึ่งมันไว้ข้างนอก เอา สุกแล้ว บัดตานี้คือไวแท้บัดตานี้ เอา หอม หอมผักอีตู่เป็นตาหน่ายพี่น้อง ข้อยลืมถ่ายตอนที่ข้อยไปเก็บผักอีตู่ บ่แม่นหยังดอก ฟ้าว มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องว่าข้อยเฮ็ดหลายส่ำใดเนาะ ปานเอาบุญเพิ่นน่ะ เฮ้ย คือตาแซ่บแท้ว่า หอมหอม เข้าสู่เมนูที่สองของเฮาพี่น้อง มาทายกันว่าข้อยสิเฮ็ดหยังเนาะ อ้าว บ่ต้องทายก็ได้พี่น้อง ข้อยสิต้มปลานิลซีพีจ้า ส่วนวิธีปรุงนี่ข้อยก็สิบ่ได้ปรุงยากเด้พี่น้อง ข้อยก็สิใส่เกลือ แล้วก็บักขามเปียกเนาะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าข้อยลดหุ่นอยู่จ้า ข้อยก็สิลดโซเดียมจักหน่อย อยากมีผักแกล้มจักหน่อยเด้อพี่น้อง ข้อยก็สิใส่เห็ดลงไปนำเนาะ พอหม้อเดือดข้อยก็สิใส่ปลานิลลงไปเลยจ้า โอ๊ย บ่แม่นเด้ล่ะ ปลาอีหยังก็ฮือ ปลาทับทิม ปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง พอเดือดแล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้า ใส่หลายๆ เลย เพราะข้อยมีเป็นสวนเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า อุ๊ย รอติดตาม EP 2 เด้อพี่น้อง